นี่มันจะบอกว่าจะทำลอง
โอ้ยจะเล่น Pacific Rim แล้วเหรอโอเค
อ้าวใช้ไม่ได้เว้ย
น้อยกดติ๊กถูก
ฮัลโหลกดเลยเออนั่นแหละ
เออ
มา
วัวสตาร์ทอ่ะ
ผมวิ่งหนี
แล้วไม่กดอ่ะเมื่อกี้โอ้กด
อ้าว กด space ทำไมพร้อมวิ่งนะ W A S D นะแมนกด F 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 ก่อนกด F F อ้าวก็กดแล้วนี่หว่าขวาตามพี่เขาไปตามพวกเขาไป
กดแล้ว
เอ้า
เฮ้ยเอา
อ้าว
เอา
อะไรอ่ะ
อย่าให้ไฟติดรถเราอ้าวสวยแล้ว
ใครตาย
โอ้ ไม่นะไม่นะ
เอ้า
เขาชนะแล้ว
เขาชนะแล้ว
ไม่นะ
อะไรกัน
โทรี่ไปไหนแล้ววะ
ทำไมฉัน ทำไมฉันเล่นอยู่คนเดียว
จำได้ว่าเล่นสี่คนเอ้ยเล่นสี่คนไม่ใช่ทำไมเหลือหนึ่งวะ ไม่เหลือสองแล้ววะ
ขอโทษขอโทษ
ตาย
เออ
เมื่อกี้ก็ชนตายไปสองเลยสามเลย
เออ ไม่คือผมจะรอดเราจะรอดอยู่แล้วเว้ยแต่เราอยากติดไฟ
เขาบอกให้ตามพี่เขาไปก็ตามเนี่ยตามตามกันจบ
ไม่แต่กูไม่ได้ไม่ได้มาถึงให้ตามเขาลง
โอ้ย
ลงเลย
เหลือใครบ้างวะเนี่ยตอนนี้ก็ไปเหรอ
เหลือเหลือพี่อยู่คนเดียว
โอ้เขาอยู่อี
ปาดน้ำตาปาดน้ำตา
เจ็ด คุณเข้ม
อีเจ็ด
คุณไม่มีวันหาเจอหรอก
แล้วมาแล้ว
เขามาแล้วครับคุณเข้ม
ไม่มีใครอยู่หรอกตอนนั้นไม่มีใครอยู่
ตัว
เจอดิ
วิ่งเร็ววิ่ง
อุ้ยรอดรอดรอดว่ะ
เล่นเกมอื่น
เออไปแล้วนะ
โอ้ไม่มีใครอยู่
เยี่ยม ผมไปละ
อ่า